สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตปีเตอร์แฮสนะคะ เราอัปเดตไปตั้งแต่เดือนมกราคม ทีนี้ปีเตอร์แฮสก็กำลังจะได้เก็บแล้วนะคะ ที่ Alexander Farm ค่ะ ก็จะดกๆหน่อยนะคะ ใบเยอะค่ะ ก็จะคลุมปกคลุมไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นเรื่อยๆ เป็นทั่วไปหมดค่ะ จะดกมากค่ะปีเตอร์แฮสก็จะได้เก็บแล้วนะคะ ปีเตอร์แฮสค่ะ ปีเตอร์แฮสแต่ลูกจะเล็กกว่ากว่าปีเตอร์สันนะคะปีเตอร์แฮสนี่ค่ะ ลูกเขาจะราว ลูกไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ปีเตอร์สันจะลูกใหญ่ อันนี้ปีเตอร์แฮสสำหรับปีเตอร์แฮสนะคะ เรามองข้างนอกจะไม่เห็นลูกมันเลยนะคะ จะไม่เห็นลูกเลยค่ะ เราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าลูกปีเตอร์แฮชอยู่ตรงไหนนะคะนะคะปีเตอร์แฮชก็จะอยู่ใต้ๆเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอยู่ใต้เป็นร่มๆอย่างเงี้ยค่ะปีเตอร์แฮชรสชาติก็อร่อยนะคะเฮรัสเกปเปอร์ค่ะก็จะได้เก็บผลผลิตกันแล้วนะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะ